แห้งใจในวันถีออนล่ขึ้นใสยามืดขึ้นซึมโศกโสมโซป่วยมโนในจิตขิดผวังเวงเวิง้งเบิ่งนภาผืนฟ้าลาติการมัวมุนผาไม้วนว่าวุน่นคูนเลื่อยหลาแหง กำแพงกันกีดกันฝันไฝ่ในเฮียนคือความเพียรในตัวเหลื่อมมัวไม่มั่งชีวิตกลุ่มเมืองกว้างทางเท้าหักตันตึงดึงแต่ใจกินหอดบ้านสถานเข้าเกาดาคนิ่งค้ำว่าเว้าล่มเหล่าบ่ลืมลง พ่อแม่ปุ๋งว่าจาวาหวังคอยถ่าก่อนจะจรจ,รจากบ้านมหาเยนหำข้ามมนดาบอกไห้ไขแจ้งต่อตุนให้ลูกทุนอสูสู้ศาสเสริมวิซาทางบิดาและมันานดาสิสวยเสริมสารสางเป็นกำลังใจไห้ดวงใจจนแฝงไฟ ถึงมือนี่ทุกอย่างให้เก่าไปวันตนาบุติลาะสิสบายคิดคืนคำไม่ให้ใจซืนเบยบานจะเสริมสารความฝันดันเดือถึงเป้าบอนที่หมายเอาไว้ไก่เนจะเพียนยางบนั่นหวังว่าไว้เอาปิญญาฝากให้ พ่อแม่ได้สินซุงมแท้แล้ว